แต่ง W ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ใครมีแผนที่รู้สึกว่าอยากจะแก้จมูกนะคะ จะปีใหม่แล้วอยากได้จมูกใหม่เข้ามาดูด้วยกันพร้อมกันนะคะ กับเคสนี้ วันนี้เราอยู่กับพี่เกดค่ะ เคสนี้เป็นเคสแก้จมูกค่ะทุกคน จะบอกว่าทุกคนเข้ามาคงตกใจว่าเฮ้ยสวยฉ่ำขนาดนี้ต้องแก้จมูกเหรอ ตอนนี้คือจมูกที่สวยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเล่าย้อนไปก่อนที่จะทำให้ดูแต่ว่าพี่เกดบอกว่าขอให้ดูแวบๆนะ ตอนนั้นแบบว่าเขินนะคะ ตอนนั้นยังแบบยังไม่สวยนะคะ แต่เดี๋ยวขอเล่าก่อนว่าทำอะไรไปบ้างนะคะ เคสของพี่เกดเนี่ยก็คือเป็นการแก้จมูกนะคะ เทคนิค open นะคะ แล้วก็มีการปรับแก้ไขโครงสร้าง แล้วก็รองปลายหลังหูที่สำคัญเนี่ยมีการเอ่อขูดสารแปลกปลอมด้วย
ใช่ค่ะ ของมันค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ก็จะบอกว่าตั้งแต่ก่อนทำขออนุญาตย้อนไปก่อนทำแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งนะคะ ก็คือตอนก่อนทำอะค่ะ คือจริงๆจะบอกว่าโครงหน้ารูปหน้าพี่เก๋ดูสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จริงๆคือตรงจมูกอะค่ะที่พี่เก๋มีปัญหาเลยก็คือที่ไปฉีดสารมาสังเกตได้เลยว่าตรงช่วงบริเวณสันตรงนี้นะคะ จะมีความกว้างความใหญ่นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจมูกอะดูไม่ค่อยตรงด้วยนะคะ จะดูมีความเบี้ยวลงเอียงนิดนึง ถ้าดูจากหน้าตรงอะจะเห็นได้อย่างชัดเจนดูนิดนึงว่ามีความเบี้ยวความเอียงนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าจมูกอะดูไม่ค่อยเรียว ดูไม่ค่อยสวย ดูออกแนวกึ่งๆลูกชมพู่นิดหนึ่งนะคะ และที่สำคัญคือพี่เก๋บอกว่าโง่เฮงมันไม่ได้ค่ะ โง่เฮงไม่ได้เพราะนั้นก็คือต้องมาจัดการนะคะ ด้วยการแก้ไขนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปก็คือเป็นการ open นะ แล้วก็ปรับโครงสร้างภายในนะคะ แล้วก็มีการขูดสารออกด้วย แล้วก็รองปลายจมูกค่ะด้วยกระดูกอ่อนหลังหู ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือหนึ่งปีเก้าเดือนเป็นแบบนี้นะคะ นี่สวยแบบนี้เลยนะคะ
ใช่สวยฉ่ำมาก เดี๋ยวเราให้นางเอกมานั่งก็ต้องพูดคุยกับนางเอกบ้างดีกว่าทักทายพี่เกดอีกทีพี่เกดสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้พี่เกดเล่าจากปากตัวเองบ้างดีกว่าว่าตอนแรกมีปัญหาอะไรอะคะถึงรู้สึกว่าอยากแก้ไขจมูกอะค่ะ
ก็เหมือนที่น้องพูดเมื่อกี้เลย ก็คือตรงทุกอย่าง
ค่ะ
ก็คือรู้สึกว่ามันใหญ่ แล้วก็ตรงนี้มันจะบวมๆนิดนึงจากที่เราฉีดมาเนาะ แล้วก็คืออยากได้ทรงแบบเรฟที่เราได้มา
ค่ะ ตอนแรกมี reference คือเป็นใครคะ
เป็นเป็นป้ายเองที่ป้ายมาใช่
เป็นคุณฝ้าย เอเอฟ ก็คือเตรียมจมูกเตรียม reference มาแล้วก็มาแจ้งคุณหมอทีนี้ตอนที่เข้ามาปรึกษาคุณหมออะค่ะพี่เกดคุณหมอแนะนำยังไงบ้างอะคะ
ก็หมอบอกว่าเออสวยมาทำได้จมูกสวยได้นะเดี๋ยวหมอจะแบบเอาส่วนมือให้แล้วหมอก็ทำให้ได้แบบเป๊ะเลย
ถือว่าตรงใจเลยใช่ไหมคะ
ตรงใจ
หนูถามถึงขั้นตอนในการเลือกสถานที่บ้างดีกว่าว่าทำไมถึงเลือกที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W อะค่ะ
คือเลือกที่นี่เพราะว่ามาตรฐานระดับโรงพยาบาลเนาะแล้วก็อาจารย์หมอนะคะแล้วก็มีแบบเราสายมูก็ดูดวงมาด้วยอะไรเงี้ยตอนแรกก็คือมีตัวเลือกนะคะแต่ว่าแต่ว่าก็เลยมาเลือกที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อขออนุญาตนิดนึง ค่ะก็คือว่ามีสายมูด้วยแล้วก็เราหาข้อมูลด้วยแหละว่าของที่เนี่ยเป็นระดับโรงพยาบาลแล้วก็อาจารย์แพทย์ทุกท่านนะคะแล้วก็คือเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจบเฉพาะด้านและที่สำคัญคือพี่เก๋บอกว่าเปิดไพ่ดูดวงมาด้วยเอาตัว่
ใช
เลือกของแต่ละเอ่อแต่ละสถานที่มานะคะแล้ว
อืมที่เราคัดมาเลยแล้วทีนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วเราก็โอเคค่อยแม่นอ่าเราก็ใช
แม่เน่ก็เลยเลือกที่นี่เลยใช่ไหมคะแล้วถามนิดนึงค่ะว่าแล้วตอนที่เรามาทำอย่างเงี้ยมันรู้สึกตื่นเต้นหรืออะไรยังไงไหมคะพี่เก๋
่ อุ๊ยมาตอนแรกก็ตื่นเต้นนะเพราะว่ามันเป็นการแก้ไขครั้งที่สี่แล้วแล้วก็
ครั้งที่สี่แล้ว
ใช่
อืม
คือเหมือนแบบเราก็อยากจะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่แล้วก็แบบมีตื่นเต้นมีไหว้พระแม่ลักษมีมา
ค่ะ เตรียมเลยบอกว่าขอโท ไอโทพระแม่ บอกว่าขอส่วยแบบนี้
<laughs> ใช ใช่ขอสวยปังรวยฉ่ำค่ะแล้วก็คือหลังจากที่ทำก็แบบว่าพอเข้าที่เข้าทางก็เออโอเคดี
อืม พูดถึงเทคนิคในการแก้ไขค่ะ ครั้งนี้เนี่ยเราแก้ไขจมูกแบบเทคนิค Open ค่ะพี่เกด พี่เกดเคยทำเทคนิคนี้มาก่อนด้วยหรือเปล่าคะ
ล่าสุดทำ Open มาครั้งที่สาม
ค่ะอืม เป็นครั้งที่สาม แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่
ใช่
ถือว่า พูดถึงในเรื่องของเทคนิคของที่เคยทำครั้งก่อนมากับที่นี่ ถือว่าแตกต่างกันไหมคะในสถานที่โรงพยาบาลการดูแล
อ๋อแตกต่างอยู่แล้วเพราะครั้งที่แล้วเราทำเป็นระดับคลินิกเนาะ
ค่ะ
ก็แบบเล็กไม่ได้ใหญ่โตโออาแบบอะไรแบบนี้
อืม
อ่าความมาตรฐานความเออแบบการดูแลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่นี่ได้ได้ได้ค้างด้วยอันนั้นเรา
ก็แตกต่างกัน ใช่ค่ะ
อืมอยู่โรงแรม
ทำเสร็จเราก็กลับเลย
ใช่ เพราะว่าของที่โรงพยาบาลเนี่ยจะเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่าในการฝึกเทคนิค
ใช่ อืม
Open เนี่ยก็คือจะมีการดมยาสลบร่วมด้วย
อืม
อีกอันนึงค่ะที่เกดที่หนูอยากรู้เรื่องของการดมยาสลบเนี่ยคนจะกังวลแล้วก็กลัวว่าตื่นมาเนี่ยจะต้องแบบเวียนหัวอาเจียนบ้านหมุนแน่นอนพี่เกดตอนตื่นมาเป็นยังไงบ้างอะคะ
เอาถ้าเอาเรื่องจริงก็มีบ้างนะเพราะว่าเพราะว่าคือพี่อะมีบุตรแล้วด้วยด้วยด้วยอ่าเราก็วางใช่มีน้องแล้วถึงสองคนนะคะแล้วเขาก็มีการเบลอร์มียาปกติแต่ว่ามันก็แค่ตอนตื่นมาหลังจากนั้นก็โอเคเพราะว่าพยาบาลเขาดูแลดี
ค่ะ อืม มีน้องแล้ว อืม อืมก็เรียกว่ามีมีรู้สึกอาการแบบนิดหน่อยแต่
นิดหน่อย ก็มีเอฟเฟกต์แต่ถ้าเราบอกว่าไม่มีเลยเดี๋ยวเราจะโกหกเราจะไม่โกหกกัน
อืม ใช่ก็มีความรู้สึกบ้างแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้เป็นวันแป๊บเดียวตื่นมาก็ก็หายไปนี่แล้วก็จะบอกว่ามีรูปให้ดูด้วยนะคะตอนที่ทำ
ใช่อันนี้เป็นรูปของ
อ๋อส่วนของคุณฝ้ายเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
คุณฝ้าย อืมขออนุญาตเป็นทรงหันหันฝั่ง
อืม
ตรงนี้
ใช่
เดียวกัน
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
นี่ขอค้างไว้ภาพนี้นะแล้วกลับมาดูภาพนี้อุ๊ยเหมือนก๊อปวาง
อืม ใช่คือก๊อปปี้วางได้เลยจริงๆนะเหมือนมากแล้วก็
แต่ว่าตอนหลังทำเสร็จอะน้องเบลที่ดูแลพี่อะก็ก็เหมือนเออ
นี่ให้ดูอีกทีนึง
นี่นี่อย่างนี้นะคะพี่เก๋หันหน้า
นี่คนนี้
เอาแล้วทรงผมเดียวกันด้วยเปล่าวะ
ตรงคล้ายคล้ายกันเลยอะ
นี่เดียวกันเลย พี่เก๋หันหน้าได้เลยหันหน้าปุ๊บ
หันฝั่งนี้หนึ่งสองปึ๊บเอาคนเดียวกัน
ใช่ก็วางได้เลยถือว่าก็วางได้เลยนะคะอันนี้ก็นี่แล้วก็มีรูปตอนที่เขาเรียกว่าอ่ะตอนที่ผ่าตัดนิดหนึ่ง
คนเดียวกันก๊อปวาง นี่อันนี้
อืม
เออนอนสวยแล้วนะเออ
คือตอนที่ แบบนอนก็ยังสวย
ใช
อันนี้คือวันแรกเลย
่
อันนี้คือเพิ่งออกมาเลยโทษทีค่ะเพิ่งออกมาเลย
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อืม
อืม
พี่ยังมึนๆอยู่เลยนะเนี่ยแต่ยังแบบ
อืมแล้วก็อันนี้คือ
อันนี้วันที่มาถอดเฝือก
อืมสำหรับถอดเฝือกก็คือสวยมากแล้วนะ
ก็เริ่มมา มาแล้วมาแล้วอืม
อืมคือทรงอ่ะเห็นได้ชัดแล้วแต่ว่าอ่าสังเกตได้ว่าตรงช่วงนี้มันจะยังมีความบวมความช้ำอยู่นิดนึงอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะของทุกคนนะแล้วก็ทรงอ่ะเริ่มมาแล้วแต่จะบอกว่าช่วงที่ถอดเฝือกอะสามวันเจ็ดวันอะไรเงี้ยจะยังไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นนะคะ
อ่าใช่ค่ะอ่า อืม
จะยังมีเริ่มเห็นทรงเฉยๆแต่ว่าทรงที่จะเห็นชัดจริงๆเข้าที่จริงๆอ่ะหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือน
อืม
โอเคนะคะอ่ะแล้วก็อันนี้ก็คือวันที่มันตัดไหม
ตัดไหม
อันเองจะบอกว่าวันตัดไหมก็คือดูสวยแล้ว
เห็นไหมกุ้งเนาะ
นะคะนี่
อันนี้เซลฟี่แม่ก็เซลฟี่
อืม สวยมากเอาจริงๆบอกว่าลูกมีลูกแล้วไม่เชื่อ
เห็นไหมอันนี้คนโตเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมว่าคนโต
นะคะ อืมคือสวยมากแล้วคือหน้าดูสวยดูเด็กดูแบบ
ข้างๆคนโต เออใช่ทำทำมาดูดูดูอันนี้ออกมานิดนึง
ว้าวสวยมาก อืม เห็นไหมคะว่าดูสวยมาก
ทรงจมูก ทรงจมูกคือสวยมากๆเลย เรียกว่าเป็นทรงจมูกที่พศนี้ใครๆก็อยากได้ คือมันมีความ slope ค่ะ แล้วก็ปลายพุ่ง
อืม
แต่มันก็ไม่ได้พุ่งเกินจนรู้สึกว่าน่ากลัว
อืม
ไม่ได้จมูกแหลม
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติว่าจมูกเนี่ยมันพุ่งจนเกินไปเนี่ย ก็อาจจะเสี่ยงกับการทะลุอีกได้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คุณหมอรองปลายด้วยหลังหูนะคะ
อืม
หมายความว่า
ลดโอกาสช่วยลดโอ่กาสการทะลุได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแอดมินบอกแล้วนะคะว่าไม่ได้ช่วยในการที่จะไม่ทะลุ
ตั้งแต่ ใช อืม
นะคะทุกอย่างต้องดูเขาเรียกว่าตามเนื้อเดิมของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้วยเพราะว่าแพทย์จะทำการปรึกษาแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่า consult ดูให้ใบหน้าของแต่ละบุคคลนะคะถึงแม้ว่าจะบอกว่าถึงแม้ว่าของอย่างตัวอย่างเช่นของพี่เก๋อย่างเงี้ยหรือเคสอื่นก็ตามที่เอารูปอ่าคนอื่นมาเป็น reference อย่างเงี้ยคุณหมอก็จะดูด้วยว่าโครงหน้าเราอะเหมาะ
ค่ะ
เป็นไปได้ไหมอืม
ไหมใช่แล้วก็เนื้อเราอะมีพอที่จะทำแบบเขาได้ไหมอะไรอย่างงี้ด้วยทุกอย่างจะเขาเรียกว่ามีการพูดคุยกันก่อนทำศัลยกรรมอยู่แล้วนะคะแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าบอกว่าเฮ้ยถ้าฉันทำ open ฉันดมยาสลบฉันจะได้คุยก่อนไหมได้คุยก่อนของพี่เก๋ก็คือจะได้คุยก่อนที่จะเข้าอยู่แล้ว
โอ้ยคุยเยอะ consult ตรวจเลือดนู่นนี่นั่นโอ้ยความปลอดภัยสูงมากพี่
ใช
อืม
ชอบ่
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ที่แอบถามไม่ได้เพราะว่าไหนๆเราก็เปิดเผยตัวแล้วว่าเป็นสายมูนะคะ
อืม
แล้วพอแก้จมูกซีรีส์นี้ไปคุณแม่เป็นยังไงบ้างรู้สึกว่ามันปังขึ้นไหมคะ
แน่นอนสิแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเราบอกแล้วว่าคือถ้าแก้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่สวยแต่มันต้องรวยขึ้นด้วยแล้วปัง่ขึ้นแล้วมันก็โอ้โห
อืม ค่ะ นี ที่มาของคำว่าสวยและรวยมากนะคะ
อ่
ใช่
เพราะว่าจะบอกว่าหลายๆคนก็หลายคนเหมือนกันที่รู้สึกว่าคำนึงถึงเรื่องนี้คือโอเคเราอยากสวยขึ้นแต่บางคนแบบเอ๊ะฉันขอโหงวเฮ้งนิดหนึ่งด้วยแต่ว่าจุดสำคัญก็คือความปลอดภัยนั่นเองนะคะทุกคนยังเน้นย้ำว่าเลือกสถานพยาบาลที่เรียกว่าได้มาตรฐานนะคะแล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลเราเนี่ยเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะว่าถึงมือคุณหมอแล้วยังไงก็สวยปังปลอดภัยแน่นอนนะคะ
า
ใช่ค่ะแล้วจะบอกว่าจริงๆของพี่เก๋ที่หลังจากทำจมูกอันนี้ขออนุญาตขออนุญาตนะคะไม่อยากให้งมงายกันนะคะแต่ว่าหลังจากที่ทำจมูกไปนอกจากสวยและรวยด้วยคุณสามีคุณลูกชมว่ายังไงบ้างคะพี่เก๋
อือฮึ ใช่อ่าอย่างสามีเขาก็บอกเลยว่าเออแบบเฮ้ย สีรอบเนี้ยเธอดีผิวนะอะไรเงี้ยอ่า
อืม
อืม
ลูกๆก็แบบหม่าม้าอันนี้ดีสวยมันเล็กอ่าอันเก่ามันใหญ่
อืม
เอ่ยปากชมเองเลย
เด็กเขาไม่โกหกไงเออ
ใช่เด็กเขาไม่โกหกอยู่แล้วนะคะจะบอกว่าสวยเราบอกว่าไม่เกินจริงเอาเงี้ยจริงๆคือเราดูจากหลังกล้องก็คือสวยสวยจริงสวยแบบสวยจึ้งเลยนะคะแล้วก็ใครที่กำลังดูอยู่แล้วก็กำลังสงสัยบอกว่าก็อยากรู้อยากอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเราตอบคำถามให้นะคะแล้วก็จะบอกว่าบางคนที่บอกว่าอยากจมูกสวยแบบนี้ถ้าไม่อยาก open ได้ไหมจะบอกว่าได้เพราะว่าของโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ของเรานะคะมีเขาเรียกว่าเทคนิคหลากหลายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละบุคคลด้วยนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากจะมาเขาเรียกว่าแก้ไขหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าของเดิมคือปัญหาค่อนข้างเยอะก็ต้องขออนุญาตถ้าคุณหมอ consult ให้ open ก็ควรจะ open ตามที่คุณหมอแนะนำดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าแบบเราไปฝืนเนาะว่าทำแบบแค่โค้ดหรือทำแค่อะไรมันไม่ได้มันก็จะไม่ได้ตามที่เราต้องการนั่นแหละนะคะถามพี่เกดนิดนึงว่าตอนนี้ถ้าผลลัพธ์ที่เราได้มาถือว่าตรงใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
จริงๆจะให้เกินร้อยด้วยซ้ำคือแบบว่าฉัน love ที่สุดเลยอะจมูก
แต่เดี๋ยวจะดูอวยกันเกินไปนะคะ
ใช
ก็เลยข่อ ขอเก็บไว้พอดี ๆนะคะ
อืม
งั้นเดี๋ยวให้พี่เกดช่วยฝากหน่อยดีกว่าค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากทำเหมือนพี่เกดเลย แต่รู้สึกว่ากังวลลังเลไม่รู้จะเลือกที่ไหนดี พี่เกดแนะนำยังไงดีอะคะ
ก็สำหรับพี่อย่างที่บอกไปพี่ชอบเป็นระดับโรงพยาบาลต้องอยาก
ค่ะ
เครื่องมือช่วยชีวิตเพราะเราต้องหลับอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออที่นี่เขาเป๊ะปังระดับอาจารย์หมอคือมีประสบการณ์เยอะฉะนั้นถ้าเกิดว่าการการแก้อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะทำครั้งแรกหรือแก้พี่ว่าควรจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ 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 อืม อืม อันนี้คือถูกต้องเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้แบบว่า เอ๊ะ ฉันแบบว่าจมูกพังก่อนแล้วค่อยมาหาที่เราซีรี่ส์แรกอยากสวยแต่แรกจบที่แรกก็เข้ามาที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง
ใช
ดับเบิลยู ได้นะคะ
ใช่ค่ะยังไงก็ถ้าใครอยากที่จะมีจมูกสวยพี่เกดนะคะจะบอกได้เลยว่าท้ายไลฟ์สดเรามีเขาเรียกว่าโปรโมชั่นให้แน่นอน
ได้เดี๋ยวขอลาไปด้วยจมูกทรงสวยๆ
นะ
เดี๋ยวพี่เกดหันข้างให้นิดนึง นี่นะคะ อันนี้คือถ้าใครอยากได้จมูกทรงนี้ ตอนนี้แคปเลยแคปหน้าจอเลย
แคปแคปเลย
แล้วก็ทางแอดมินบอกว่าเอาจมูกทรงนี้ค่ะ เอาจมูกแบบพี่เกดค่ะ ได้เลยนะคะ จมูกสวยมากๆเลยนะคะทุกคน ตอนนี้คือคุณหมอเราจะเน้นย้ำตลอดว่าคุณหมอเนี่ยออกแบบทรงเฉพาะบุคคล ดูตั้งแต่หน้าผากลงมาจมูกลงมาคาง ทุกอย่างคือรับเข้ากับใบหน้าหมดเลย
รับกัน ใช่
สวยมากๆเลยนะคะนี่
เขาเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งคือสัดส่วนทองคำใช่เขาเรียกว่าเป็นสัดส่วนทองคำนะคะที่เขาบอกกันไว้ก็คือช่วงบริเวณหน้าผากนะคะจะต้องเอ่อได้หนึ่งส่วนนะคะแล้วก็ตรงช่วงบริเวณจมูกหนึ่งส่วนแล้วก็ตรงช่วงคางอีกหนึ่งส่วนที่จะต้องเท่ากันอันนี้คือสัดส่วนทองคำนั่นเองนะคะไม่มีอะไรที่ดูเยอะเกินหรือแย่งซีนกันนะคะ ไปค่ะนี่แล้วก็แบบนี้เลย
โอเค เดี๋ยว
นี่ได้แบบนี้
นี่อันนี้คือ reference อย่างที่บอกว่าคือก๊อปวางกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่นะคะไม่รู้คุณหมอมีแบบโปรแกรมอะไรในในเครื่องมือในห้องแพทย์หรือเปล่ากดเอ่อ Control C แล้ว Control V เลยนะคะ คือก๊อประวางได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใครที่กำลังดูเอ่อรอดูโปรโมชั่นอยู่นะคะ
ได้ ค่ะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตไปที่โปรโมชั่นกันเลยนะคะมา
เดี๋ยวเราขออนุญาตให้พี่เกดไปพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเผื่อ
ไม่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 ได้พักไปถ่ายรูปต่อค่ะ
ไปถ่ายรูปต่อนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีรูปสวยๆมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนนะคะพี่เกดไม่ได้พักแน่นอนเพราะว่าสวยขนาดนี้เราจะต้อง
ค่ะ <laughs>
ถ่ายรูปโชว์กันอยู่แล้วมาเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะขออนุญาตเอียงนิดนึงเดี๋ยวไม่เห็นนี่โอเค มาอันนี้คือจะบอกว่ารูปที่พี่เกดบอกว่าเป็น reference นะแล้วนี่คือสิ่งที่ได้ดูเห็นไหมคะว่าทุกอย่างคือก๊อปวางได้เลยแล้วคือแบบสวยมากแต่ว่าทั้งนี้นั้นอย่างที่บอกนะคะว่าคุณหมอจะดีไซน์แต่ละบุคคลนะคะนี่แล้วก็นี่จะบอกว่าก่อนทำมีความเบี้ยวความเอียงนิดนึงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของตรงบริเวณสันจมูกตรงนี้ค่ะที่บอกว่าฉีดสารเข้าไปก็ทำให้ดูใหญ่ขึ้นนะคะ
โอ ค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราขออนุญาตไปในเรื่องของโปรโมชันกันเลยดีกว่าบางคนบอกว่าไม่ไหวแล้วฉันอยากทำแล้วนะคะอยากได้จมูกทรงแบบนี้นะคะไปดูในเรื่องของโปรโมชันกันได้เลย
นี่ ใช่ค่ะจากราคาปกตินะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทอันนี้คือเป็น Open นะคะวันนี้เราเริ่มต้นให้เหลือเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะใครสนใจแคปหน้าจอนะคะส่งทาง inbox ค่ะ Facebook Instagram นะคะ W Plastic Surgery ค่ะหรือว่าช่องทาง TikTok นะคะ W underscore Hospital ค่ะหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
ไลน์ แอดนะคะพิมพ์แอดก่อนนะคะตามด้วย W Hospital ค่ะหรือว่าใครอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะที่เป็นวิดีโอนะคะสามารถดูได้ทาง YouTube ก็ได้นะคะ search ได้เลยทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยนะคะ W Plastic Surgery ค่ะหรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ก็ได้นะคะหรือใครอยากจะโทรมาจองคิวแล้วไม่ไหวแล้วอยาก consult กับคุณหมอมากนะคะโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์ call center นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ หก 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 ค่ะโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะคะตั้งอยู่ที่เลียบทางด่วนรามอินทราค่ะประดิษฐ์มนุธรรม ยี่สิบห้า ค่ะเลยเซ็นทรัลอีสต์วิวมาแค่ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่นำรถยนต์ส่วนตัวมาเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะจะบอกว่าที่จอดรถของโรงพยาบาลเราเนี่ยกว้างขวางค่ะแล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามเราทุกช่องทางทุกๆช่องทางด้วยแอดมินลิ้นรัวแล้วนะคะอันนี้เราให้ดูรูป
ช่องทางเลยใช่
reference อีกครั้งหนึ่งกับจมูกที่ได้
จะบอกจะบอกว่าคือก๊อปวางจริงๆนี่คือพลิกไปพลิกมาคือเหมือนกันเลย
เขาบอกว่า เอาขอภาพคุณป้าอีกทีหนึ่งบอกว่า I told พระแม่แล้วก็ I got it
นี่ I told แม่ I got it จริงได้จริงนะคะจะบอกว่าไม่ต้อง
ค่ะ
I told แม่ค่ะ I told คุณหมอค่ะที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง
คุณหมอ <chuckles>
W นะคะ
ค่ะ
สวัสดีขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ติดตามกันแล้วก็ดูไลฟ์สดกันกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ